สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมนะครับโนบิตะรีวิว Channel ทาง YouTube นะครับ เดี๋ยววันนี้โนบิตะจะมารีวิว รถ All New ISUZU Dmax Cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ S ตัวนี้จะเป็นรุ่นถูกสุดในกลุ่ม Cab โฟร์ ทั้งหมดนะครับ ซึ่งจะเห็นได้มากนะครับสำหรับพวกวัยรุ่นแต่งซิ่งทั้งหลายวัยรุ่นสร้างตัวนะครับ รวมไปถึงหน่วยงานราชการรัฐวิสาหกิจต่างๆ ที่ใช้รถรุ่นนี้เป็นรถสำหรับใช้ทำงาน หรือจะเป็นรถครอบครัวสำหรับพาลูกพาหลาน พาคนแก่ไปเที่ยวได้นะครับสำหรับข้อมูลทางเทคนิคเกี่ยวกับเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์รุ่นนี้จะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power Generation ที่สองนะครับ แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงบิดนะครับอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรที่ หนึ่งพันแปดร้อย ถึง สองพันหกร้อย รอบต่อนาทีนะครับ ข้อมูลเกี่ยวกับน้ำมันนะครับ สามารถเติมน้ำมัน บี สิบ และ บี ยี่สิบ ได้ตามภาษีสรรพสามิตของนโยบายรัฐบาลนะครับอ่ะเรามาดูส่วนประกอบกันบ้างนะครับ ด้านบนจะเป็นไฟหน้าแบบมาตรฐานนะครับ เป็นหลอดฮาโลเจน ถัดมาด้านตรงกลางจะเป็นกระจังหน้านะครับ ขนาดใหญ่เขี้ยวสองชั้นพร้อมโลโก้ Isuzu ขนาดใหญ่นะครับ ถัดมาด้านล่างก็จะมีไฟเลี้ยวนะครับ และช่องเป็นช่องสำหรับใส่ไฟตัดหมอกนะครับ ลูกค้าสามารถให้ศูนย์บริการติดตั้งไฟตัดหมอกได้เพิ่มเติมนะครับสำหรับไฟหน้าถ้าลูกค้าไม่พอใจในรุ่นนี้นะครับ ไฟหน้าแบบนี้ทรงนี้ ลูกค้าสามารถใส่ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ได้เพิ่มเติมเลยนะครับ โดยต้องทำเรื่องที่แผนกอะไหล่ของศูนย์บริการ Isuzu ใกล้บ้านของลูกค้ารายนั้นๆเลยนะครับ เพื่อทำการติดตั้งนะครับ ด้านบนสุดจะเป็นเสาอากาศทรงมาตรฐาน สามารถปรับและพับได้นะครับ แต่อย่าพับบ่อยนะครับ มันจะหักเอาเสียง่ายๆนะครับสำหรับด้านข้างตัวรถนะครับ รวมไปถึงการออกแบบต่างๆนะครับ ออกแบบภายใต้แนวคิด Bold but Emotional นะครับ ซึ่งรถคันนี้ได้ผ่านการทดสอบที่อุโมงค์ลม Japan Railway Technical Institute หรือ เจ อาร์ ซึ่งเป็นอุโมงค์ลม ที่ใช้สำหรับ ทดสอบรถไฟหัวกระสุนอันโด่งดังของประเทศญี่ปุ่น ทำให้รถ ลู่ลม และลดแรงปะทะของอากาศได้ ตามหลัก อากาศพลศาสตร์ แอโรไดนามิก ได้เช่นเดียวกันนะครับ เราจะมาดูส่วนของ ระบบเบรกกันก่อนนะครับ และส่วนของยางนะครับ สำหรับยางรุ่นนี้จะเป็นยางขนาด สิบห้า นิ้ว ล้อกระทะเหล็กนะครับ ทั้งด้านหน้าและหลังเลยนะครับ ระบบเบรกนะครับก็จะเป็นแบบ เอ บี เอส นะครับ Anti Brake System นะครับ แล้วก็ระบบ อี บี ดี ระบบ กระจายแรงเบรกนะครับ ด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ Electronic Brake Distribution นะครับ เสริมด้วย Brake Assist บี เอ นะครับ ช่วยในการเบรกได้มั่นใจยิ่งขึ้นนะครับ สำหรับโครงสร้าง ตัวรถนะครับ เสริมด้วย ดับเบิลยู เอส เอส พี ทำให้รถกระจายน้ำหนัก ได้สมดุลยิ่งขึ้นนะครับ พร้อมโครงสร้าง เหล็กกล้าแบบ Ultra High Tensile นะครับทำให้รถแข็งแกร่งและทนทานรับน้ำหนักได้มากขึ้น นะครับ สำหรับเครื่องยนต์นะครับ จัดวางตำแหน่งแบบ Semi Midship นะครับ เยื้องหลังเพลาหน้า ทำให้รถ มีมิดอะไรล่ะทำให้รถ กระจายน้ำหนักได้มากขึ้นนะครับทำให้รถกระจายน้ำหนักได้มากขึ้นนั่นเองนะ ระบบความปลอดภัย ก็จะมีประตู เสริมคานเหล็กนะครับ เพื่อความปลอดภัยเวลารถเกิดอุบัติเหตุ นะครับ พร้อมถุงลมนิรภัยคู่หน้า สอง จุด แบบ เอส อาร์ เอส Airbag นะครับ อ่า คราวนี้จะพามาดูด้านหลังกันบ้างนะครับ สำหรับด้านหลังนะครับ ด้านบนจะเป็นไฟท้ายแบบมาตรฐานนะครับ โคมไฟสีแดงนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ โคมไฟสีแดงนะเพื่อนๆ ด้านบนจะเป็นไฟเบรกและไฟหรี่นะครับ อ่า ด้านตรงกลางจะเป็นไฟเลี้ยวนะครับ และด้านล่างจะเป็นไฟถอยหลัง นะครับ เป็นหลอดไส้ธรรมดา แต่ลูกค้าสามารถติดตั้ง ไฟเบรกรุ่นบนๆได้นะครับ ถัดมาจะเป็นสติกเกอร์ Isuzu D-Max นะครับ ถัดมาจะเป็นอักษร ดี ดี ไอ นะครับ จะบอกให้ฟังนะครับ ถ้าลูกค้าจะติดตั้ง ตัวพิมพ์นูนนะครับ ก็สามารถติดตั้งได้ ลูกค้าจะติดตั้ง ตัวพิมพ์ Z ได้นะครับ แซด พี เอ็ม ได้จากตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็จะดูสวยไปอีกแบบหนึ่ง นะครับ และมือเปิดประตูฝาท้ายนะครับ ก็ออกแบบให้เปิดง่ายขึ้นนะครับ รุ่นนี้ยังไม่มีกันชนหลังมาให้เหมือนรุ่น Z และ แอล ดี เอ นะครับ อ่ะ มันไม่มีนะครับ กันชนรุ่นนี้ยังไม่มีนะ เดี๋ยวนะครับ แป๊บนึง โฟกัสก่อนนิดนึงนะครับ อ่า เห็นแล้วเนาะ รุ่นนี้ยังไม่มีกันชนหลังนั่นเองนะครับ คราวนี้จะพาลงไปดูช่วงล่างกันก่อนนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่เคยเห็นช่วงล่างของ All New Isuzu D-Max นะครับ อ่า ช่วงล่างก็จะเป็นอิสระปีกนกสองชั้นนะครับ แล้วก็จะมีแหนบสองแผ่นซ้อนนะครับ อ่า แหนบสองแผ่น ทำให้รถ กระจายน้ำหนักได้มาก นะครับ แล้วก็รองรับการบรรทุกได้มากยิ่งขึ้น นะครับ แต่ลูกค้าสามารถนำไปเสริมแหนบเพื่อใช้งานบรรทุกหนักได้ นะครับ แต่ไม่แนะนำนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้เป็นรถ ครอบครัวนะครับ ไม่ค่อยมีใครไปเสริมแหนบอยู่แล้วนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นยางอะไหล่นะครับ ขนาด สิบห้า นิ้ว นะครับ และก็จะมีแผ่นล็อกอยู่ตรงกลางนะครับ นะครับ ก็จะเป็นโช้คอัพแก๊สนะครับ โช้คอัพแก๊ส ทั้งสองข้าง นะครับ นี่ก็คือช่วงล่างที่แข็งแกร่งของ Isuzu นะครับ Isuzu Dynamic Drive Platform นะครับ วิธีการ เปลี่ยนยางอะไหล่นะครับ เราจะต้องนำประแม่แจเอ้ยเราจะต้องนำแม่แรงเออนะครับแม่แรงนะครับขออภัยนิดนึงที่ผิดพลาดนะครับเราจะต้องนำแม่แรงมาขึ้นที่จุดนี้นะครับ และนำ อุปกรณ์ถอดยางอะไหล่สอดเข้าไปที่จุดนี้เพื่อขันเอายางอะไหล่ออกมาจากตัวรถนั่นเองนะครับ ด้านบนจะเป็นไฟเบรกดวงที่สามนะครับแบบ แอล อี ดี นะครับ สำหรับกระบะของรถรุ่นนี้นะครับ ก็สามารถ จุสัมภาระจุ ของได้มากขึ้นนะครับได้มากขึ้น คราวนี้จะพามาดูด้านในกันบ้างนะครับ ด้านในก็จะออกสี เทาอ่อนนะครับโทนสีเทาอ่อน เบาะนั่งจะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับ สำหรับแผงข้างประตูรุ่นนี้นะครับ ก็จะบุผ้านะครับบุผ้า แล้วก็มี มือเปิดประตูสีดำนะครับเนี่ย เปิดง่ายด้วยนะครับ มีกระจกให้ ทั้งหมดสี่บานเลยนะครับ แล้วก็ใหญ่จุใจนะครับกับที่วางขวดน้ำขนาดใหญ่ full size หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับ แล้วก็ลำโพงขนาดใหญ่หกคูณเก้านิ้ว นะครับทั้งสี่ตัว นะครับ เบาะนั่งด้านหลังนะครับสามารถพับลงมาได้ นะครับเพื่อเพิ่มพื้นที่ในการเก็บของนะครับโดยดึงที่สายรัดตัวนี้ อ่ะ ตอนนี้โนบิตะจะพับให้ดูนะครับ อ่าวิธีพับเบาะเนี่ยครับ วิธีพับเบาะ เนี่ยครับก็คือแม่แรงและชุดเครื่องมือนะครับ อ่า เข็มขัดนะครับปรับตำแหน่งที่ ยึดใหม่นะครับจุดยึดใหม่ นะครับให้ โอเคยิ่งขึ้นนะครับในการ คาดนะครับ แล้วก็จะมี มือจับนะครับ สามตำแหน่งนะครับ ส่วนฝั่งผู้ขับขี่ไม่มีนะครับฝั่งผู้ขับขี่ไม่มี นะ แล้วก็จะมีหูช้างนะครับสำหรับ แขวน แขวนผ้านะครับเวลาเราไป ไปเรียนไปทำงานอะไรก็ว่าไปนะครับกลับบ้าน พวกเนี้ยเป็นต้นนะครับ อ่ะเรามาดูด้านหน้ากันบ้างนะครับ ด้านหน้าก็จะมีช่องเก็บของนะครับตรงนี้ นะครับแล้วก็มีช่องแอร์ นะครับ สำหรับช่องแอร์ทุกรุ่นนะครับก็จะมีแผ่นกรองระบบปรับอากาศ พี เอ็ม สองจุดห้า มาให้นะครับ อ่า ไม่ต้องกังวลว่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า จะทำลายสุขภาพได้นะครับ ด้านล่างก็จะเป็นกล่องสำหรับเก็บของแบบมีฝาปิดนะครับ สามารถนำคู่มือรถสมุดรับประกัน อะไรก็ได้ครับเอกสารต่างๆมาใส่ไว้ในนี้ได้หมดเลยนะครับ นะครับ สำหรับวิทยุรุ่นนี้นะครับ ก็จะเป็นวิทยุแบบ ซี ดี เอ็ม พี สาม แบบหนึ่งดินนะครับ แล้วก็มีช่องสำหรับ เก็บของตรงนี้นะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นสวิตช์สำหรับเลือก ลมนะครับ ลมแอร์ว่าจะให้ โดนตัวเราไหมนะครับ ถ้าหมุนมาทางนี้ลมแอร์ก็จะพัด ก็จะพัดใส่เรานะครับ เป่าใส่เรา แต่ถ้าเราหมุนมาตรงกลาง นะครับ ก็จะออกทั้งที่พื้นและใส่ตัวเรานะครับ ถ้าเราหมุนมาสุดตรงนี้ ลมแอร์ก็จะ ลงที่พื้นอย่างเดียวนะครับ ไม่ถูกตัวเรา อ่าลืมบอกไปนะครับนิดนึง สำหรับตรงนี้นะครับจะเป็น สวิตช์สำหรับ เลือก การทำงานของถุงลมนิรภัยนะครับ ถ้าหมุนมาตรงนี้นะครับ ถุงลมนิรภัยจะทำงาน แค่ข้างเดียวนะครับ นะ แต่ถ้าหมุนมาออฟนี้นะครับ เห็นเลขสองไหมนะครับ ก็จะ ทำงานตามปกตินะครับ อ่าต่อเรื่องระบบปรับอากาศทีนี้ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์สำหรับปรับความเย็นนะครับ ปรับระบบทำความเย็น จะเอาเย็นมากเย็นน้อยนะครับ ก็แล้วแต่ แต่ถ้าเปิดเยอะก็ยิ่งกินน้ำมันมากนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์ เอ ซี ก็คือสวิตช์ระบบทำความเย็น เปิดปิดการทำความเย็นตรงนี้นะครับ ถัดถัดมานะครับ จะเป็นคันสำหรับเลือกแหล่งลมนะครับ ถ้าเราหมุนมาตรงนี้ อากาศจะหมุนเวียนภายในห้องโดยสารนะครับ ถ้าเราหมุนมาตรงนี้ เราก็จะได้รับลมจากข้างนอกเข้ามา ก็อาจจะมีกลิ่นไม่พึงประสงค์เข้ามารบกวนได้นะครับ อาจจะทำให้เราเกิดภูมิแพ้ได้ด้วยซ้ำนะครับ รักษาสุขภาพด้วยนะครับ ช่วงนี้โควิดยังไม่หาย แต่มันก็ใกล้แล้วแล้วเนาะมันใกล้จะจบแล้วนะครับ ถัดมา ด้านล่างก็จะเป็น ดี ซี Outlet นะครับสำหรับเสียบต่ออุปกรณ์ไฟฟ้าเสริม สิบสอง โวลต์นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นไฟแสดงการทำงานของถุงลมนิรภัย นะครับ ที่เรา บอกไปเมื่อกี้นี้นะครับ สำหรับกระจกมองหลังนะครับ ส่องหลังได้อย่างเดียวนะครับ ไม่สามารถปรับมุมมองได้นะครับ สำหรับหัวเกียร์นะครับ ก็จะเป็นหัวเกียร์ยูริเทนนะครับ พร้อมวงแหวน reverse ring นะครับ ค่อย ช่วยช่วยนะครับ วงแหวนช่วยในการเข้าเกียร์นะครับ เกียร์ถอยหลังนะ เนี่ย มันก็จะง่ายขึ้นเนี่ย ตอนนี้โนบิตะเข้าเกียร์ถอยหลังมาอยู่นะ รถ รถไม่ได้สตาร์ทนะครับ เพราะว่ารถปิดอยู่ อ่ะ ถอยกลับมาอย่างเงี้ยได้ครับ ปกติแล้วนะ เนี่ย อ่ะ ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ กำเกียร์นะครับ แล้วก็เดี๋ยวนะ กำเกียร์ เอามือสอด แล้วก็ดัน อย่างนี้ครับ อ่า อย่างนี้ อ่ะ ย้ำ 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 อ่ะ จะสอนให้ละเอียดเลย อ่ะ เอามือสอด กำเกียร์ แล้วก็ อ่า อย่างนี้ครับ ถ้าจะถอยกลับก็กำเกียร์ เอามือสอด แล้วก็ถอยมา แค่นี้เองครับ ง่ายๆ โอเคนะครับ น่าจะทำเป็นเนาะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์เบรกมือนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นคอนโซลกลางนะครับ สำหรับเก็บของกระจุกกระจิกได้นะ ถาดวางของนะครับ ก็จะเป็นแบบโล่งๆนะครับ อ่ะ คราวนี้จะมาบอกวิธีการปรับกระจกนะครับ ถ้าเราหมุนมาตัว L ข้างซ้าย Right นะครับ เอ้ย ไม่ใช่ เราหมุนมาข้างซ้าย left นะครับ left นะครับ เราจะสับสนระหว่าง left กับ right นะครับ light อันนั้นแปลว่าแสงนะ พูดผิดไปเมื่อกี้ นะครับ ลืมภาษาอังกฤษแล้วอ่ะนะครับ แต่ถ้าเราหมุนมาทาง left นะครับ ก็จะปรับฝั่งซ้าย แต่ถ้าเราหมุนมาตรงกลาง จะปิดการทำงานของการปรับกระจกนะครับ แต่ถ้าเราหมุนมาตัว R right ก็จะเป็นการปรับฝั่งขวานะครับ เนี่ยปรับฝั่งขวา เพราะว่ากระจกรุ่น S เนี่ยสามารถปรับด้วยไฟฟ้านะครับ ไม่สามารถพับได้ ถัดมานะครับ เรามาดูส่วนของมาตรวัดกันบ้าง ฝั่งซ้ายจะเป็นมาตรวัดบอกความเร็วรอบนะครับ ถัดมาจะเป็นจอสำหรับบอกความเร็วรถตรงกลางนะครับ อุณหภูมิของหม้อน้ำนะครับ C และคือมันเย็นนะครับ H คือมันร้อนนะครับ ปกติจะอยู่แค่ขีด C นะครับ ถัดมาก็จะเป็นเกจบอกน้ำมันนะครับในถัง ถัดมาด้านล่างก็จะเป็นเวลาแล้วก็ระบบ Genius Sport Shift นะครับ ช่วยบอกเกียร์ ไฟบอกตำแหน่งเกียร์นะครับ ถัดมาก็จะเป็นสวิตช์สำหรับปรับตั้งมาตรวัดนะครับ ถัดมาจะเป็นมาตรวัดบอกความเร็วนะครับ สำหรับเกียร์เดินหน้ารุ่นนี้นะครับ หก สปีดนะครับ อ่ะ กลับมาที่สวิตช์ควบคุมกระจกกันต่อนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นสวิตช์สำหรับล็อกและปลดล็อกประตูนะครับ ถ้ากดตัวนี้รถจะล็อกนะครับ เราต้อง เสียบกุญแจซะก่อนนะครับ เพื่อเปิดการทำงานของระบบไฟฟ้ารถถึงจะล็อกได้และปลดล็อกได้นะครับ ถัดมาก็จะเป็นสวิตช์สำหรับ ล็อกกระจกฝั่งผู้โดยสารตอนหน้านะครับ เวลาเราเอาเด็กไปด้วยกันเด็กเล่นกระจกเพื่อความปลอดภัยนะครับ ถ้าเรากดปุ๊บ กระจกก็จะล็อกนะครับ ก็จะไม่สามารถ เปิดการทำงานได้ แต่ถ้าเราจะกลับมาให้มันเปิด และปิดการทำงานได้ตามปกติเลย ให้เรากดปุ่มนี้อีกครั้งหนึ่ง ถัดมานะครับก็จะเป็นกระจก ฝั่งผู้ขับขี่แบบเลื่อนลงอัตโนมัติ ถ้ากดลงปุ๊บกระจกก็จะเลื่อนลงจนสุด นะครับ แต่ถ้าเราจะปิดกระจกให้เรากดแช่ กระจกก็จะปิดสนิทนะครับ ถัดมาก็จะเป็นกระจกสำหรับ ฝั่งผู้โดยสารนะครับ แต่ว่า เวลาเรากดปุ่มนี้เนี่ย ไม่แน่ใจว่ากระจกตัวนี้จะล็อกด้วยหรือเปล่านะครับ ถัดมาก็จะเป็นกระจก ผู้โดยสารตอนหลังฝั่งขวานะครับ และ ตรงนี้ก็จะเป็น กระจกผู้โดยสารตอนหลังฝั่งซ้ายนะครับ เนี่ยครับ นี่ก็ลำโพงขนาดใหญ่ full size เลยนะครับ อ่าหวังว่าข้อมูลจะถูกต้องนะครับ และครบถ้วนนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ ก็ ช่วงนี้ก็โควิด สิบเก้า กำลังจะหายจากไปก็ขอให้ดูแลสุขภาพด้วย การ์ดอย่าตกนะครับ ช่วงนี้เนี่ย เราต้อง ตั้งการ์ดเอาไว้เลยนะครับ อย่าให้การ์ดตก มิฉะนั้นเราจะติดเชื้ออีกเช่นเดิมนะครับ อ่ะ โอเคนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณบริษัท ISUZU ตังปักอุบลกรุ๊ป สำนักงานใหญ่ที่ให้โนบิตะเข้ามารีวิวรถครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ